สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปวีณาแจงแล้วที่โพสต์ปชปซื้อเก่งกว่าหมายถึงซื้อใจประชาชนเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า นางสาวปวีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยต่อสื่อมวลชนในกลุ่มไลน์คุยกับปวีณากรณีโพสต์ข้อความหลังผลการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดสงขลาและจังหวัดชุมพรพรรคพลังประชารัฐแพ้พรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองเขตโดยนางสาวปารีณาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กก่อนหน้านี้ว่าเฉลยเหตุผลเดียวที่ประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมสองเขตคือซื้อเก่งกว่าค่ะจากนั้นไม่นานนางสาวปารีณาได้ลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปและโพสต์ใหม่ว่าแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์ทำให้ทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ไม่พอใจและเตรียมฟ้องร้องเอาผิดล่าสุดนางสาวปารีณาระบุว่าขออนุญาตชี้แจงว่าได้โพสต์ว่าซื้อเก่งกว่าจริงแต่ไม่ได้หมายถึงการซื้อเสียงและไม่มีประโยคใดเขียนว่าซื้อเสียงโดยที่โพสต์ไปนั้นเป็นการชื่นชมประชาธิปัตย์ว่าซื้อใจประชาชนเก่งกว่าพลังประชารัฐเท่านั้นการจะซื้อใจคนได้ต้องประกอบด้วยความดีและต่างๆไม่ใช่เงินทองส่วนเรื่องที่นายราเมศจะดำเนินคดีนายราเมศเป็นนักกฎหมายและมักใช้กฎหมายข่มขู่ตนเองลักษณะแบบนี้หลายครั้งหลายหนแล้วแต่จนปัจจุบันที่เคยพูดว่าจะดำเนินคดีตนเองมาในอดีตทั้งหมดยังคงไม่มีการดำเนินคดีและขอให้สื่อมวลชนจบเรื่องดังกล่าวได้แล้วเพราะเลือกตั้งจบแล้วเกมแล้ววันนี้ต้องเดินหน้ากันต่อได้แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ